ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์ซีรีส์ 19 นักบิด 2 สังเวียนครับ หลังจากตอนที่แล้วเราคุยเรื่องราชาอย่างมิกดูฮานไป วันนี้เราจะมาคบกับชายที่พิสูจน์ว่าอายุทำอะไรเขาไม่ได้ และเขายังสร้างหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เหลือเชื่อที่สุดของวงการมอเตอร์สปอร์ต เขาคือทรอยเบลิสครับ เส้นทางของเบลิสไม่เหมือนใครครับ เขาเริ่มประสบความสำเร็จในระดับโลกตอนอายุ 30 ซึ่งถือว่าช้ามากสำหรับนักแข่ง แต่เขาก็คว้าแชมป์โลก World Superbike ให้กับดูคาติได้ถึง 3 สมัย แต่ความพีคที่ทุกคนต้องจดจำคือเหตุการณ์ในปี 2006 ครับ วันนั้นที่สนามวาเลนเซีย เบลิสถูกเรียกตัวด่วนให้มาขี่แทนนักแข่งที่บาดเจ็บใน MotoGP สนามสุดท้าย ทั้งที่เขาเพิ่งฉลองแชมป์โลก World Superbike มาหมาดๆ ในตอนนั้นสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่การลุ้นแชมป์โลกระหว่างรอสซี่และเฮเดน แต่เบลิสกลับขโมยซีนทุกอย่างครับ เขาควบดูคาติเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งคู่แข่งขาดลอย กลายเป็นนักบิดเพียงไม่กี่คนที่ชนะทั้งสองรายการในปีเดียวกัน ชัยชนะรวม 53 ครั้งในอาชีพของเขาทำให้เขารั้งอันดับ 2 ในทำเนียบนี้ เป็นรองเพียงแค่มิกดูฮานเท่านั้นครับ ความซื่อสัตย์ที่มีต่อค่ายสีแดงและความเก๋าเกมทำให้เบลิสเป็นไอคอนตลอดกาลของแฟนความเร็ว ส่วนในตอนหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับนักบิดที่สร้างสถิติชนะด้วยเลข 2 หลักทั้ง 2 รายการคนเดียวในประวัติศาสตร์ เขาคือใคร พลาดไม่ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ